กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการ Vintage Hit Song นะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะฮะตามตามมาตรา ยี่สิบเก้า กำหนดว่าให้นายจ้างประกาศกำหนดวันหยุดตามประเพณีให้ลูกจ้างทราบเป็นการล่วงหน้า ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า สิบสาม วัน โดยรวมวันแรงงานแห่งชาติตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด ซึ่งรัฐมนตรีประกาศให้วันแรงงานคือวันที่หนึ่งพฤษภาคม โดยสรุปวันแรงงานทุกคนต้องได้หยุด กฎหมายกำหนดว่า หากวันหยุดตามประเพณีใดตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ต้องหยุดชดเชยวันทำงานถัดไป ซึ่งปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ถ้าวันหยุดประจำสัปดาห์ อาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะได้ชดเชยวันจันทร์ที่สองพฤษภาคมนะอันนี้คือตามกฎหมายนะครับแต่ ไม่ทราบว่าบริษัทเขาจะมีการวางแผนกันอย่างไรนะครับเพราะว่าบริษัทบางบางบริษัทที่เรารู้จักที่ผมรู้จักเนี่ยนะเขาก็หยุดกันแปลกๆเหมือนกันนะ มาบางทีก็ให้หยุดเสาร์เว้นเสาร์นะครับแต่ทุกวันนี้เสาร์ทำงานทุกเสาร์นะหยุดแต่วันอาทิตย์อย่างเดียวหรือว่าบางทีถ้าหยุดวันเสาร์เสาร์เว้นเสาร์ แล้ว ซึ่งต้องไปตรงกับอย่างเงี้ยวันตามประเพณีอย่างเงี้ยอ่าเสาร์นั้นต้องหยุดก็ไม่ได้หยุดต้องมาทำงานแทนนะแล้วก็ไปหยุดชดเชยตามวันตามประเพณีเอาอะไรก็ไม่รู้งงไปหมดนะครับบริษัทที่ที่ที่ผมเคยเคยรู้จักมานะ อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าของบริษัทละกันนะว่าเขาจะมีดุลพินิจกับลูกน้องยังไงนะครับเดี๋ยวพักอีกสักครู่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อกันในเรื่องของ กฎหมายมาตรา ยี่สิบเก้า อ่าว่าเขาจะสรุปแล้วยังไงนะครับพักสักครู่ครับ